ไม้นี่มีแค่นี้เอง
วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกม
เราก็ได้ปืนแล้วครับผม แล้วก็ทีนี้เนี่ยเรามาลองแต่งปืนให้ดูดีกุว่าครับผมซึ่ง
map ที่ยากที่ส ด กันนะครับมาดูกันว่าเราจะไป
บอกเลยว่า แต่งปืนได้ค่อนข้างเยอะเลยครับอย่างแรกอันนี้ก็จะเป็น
ได้ถึงไหนนะครับ
AK นะครับนี่โคตรเท่เลยว่ะลองยิงดูดิAK
ชึบ
ครับผมเสียงดังฟังชัดเราสามารถปรับแต่งได้ฮะ
ชึบ ไอชึบ ชึ
มันก็จะเป็นการโชว์ปืนแบบนี้ใช่ไหมลืมบอก
บชึบ มาแล้วมาแล้
เราสามารถแบบว่ากดดูปืนแบบนี้ได้ด้วยนะครับ
ว มีคนไทยด้วยนะแบบเนี้ย
เหมือนใน Valorant อะไรเงี้ย
ชึบ
เป็นการแบบว่าส่องปืนครับผมนี่
อันติ
ดูที่การปรับแต่งดีกว่าฮะอย่าง AK นี้เราสามารถแบบว่าใส่แม็กเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งมันจะมีแม็กอยู่2อย่างนะคืออย่างแรกเนี่ยเพิ่มกระสุนใช่ไหมฮะหรือว่าเพิ่มคุณสมบัติให้กระสุนอย่างเช่นอันนี้เนี่ยพอเราใส่ไปแล้วเราจะยิงเป็นกระสุนไฟได้ครับผมซึ่งมีกระสุนระเบิดด้วยนะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวลองเป็นแบบว่าเพิ่มกระสุนก่อนต่อไปนะฮะอันนี้จะเป็นแบบว่า
อันติครับอันติ เอา อันติครับอันติ อันติ
เพิ่มด้านหลังมาตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเสียงนะครับหรือว่าเพิ่มมีดก็ได้ครับผมและก็ใส่
อันติ นี้
scope นั่นเอง
ให้ดูอะไรครับ
ไหนลองดูดิโอ้โหอันนี้วงมันเต็มที่เลย
อ่ะ เปิดใหม่
ได้พี่
เอาละครับ ตรงนู้นเห็นน้องไก่นะครับผมขออนุญาตยิงนิดนึงนะครับนี่น้องไก่โดนไปครับ
โอ้โห หน้ายังยาวครับผม ด้านหลัง ที่บอกว่า
เอ๊ะ
คนหา center ไม่เจอหรอกรื้อของไปของรุ่นอื่นมาแปลงใหม่เลยขนาดนี้นี่คือขาเดิมใช่ไหมของที่ลองเห็น
ต่อไปก็ ลองเป็น sniper บ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น sniper ของเรานะครับนี่
ตอนนี้ใช้ไฟต่ำความต่ำ
ผมว่าต้องใส่ scope ก่อนมันถึงจะได้ไกลครับผม
นี่ปี 2025
อ๋อไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
แบบว่าเพิ่มกระสุนเนาะ
แล้วก็
ดีนะไม่ใช่อันไอ้อ้า
แล้วก็ scope นี้จับ มองได้ถึงไหนฮะลองยิงเป้านี้ดูนี่โอ้ยอย่างไกล
มาครับมาครับ ชึบ
ยิงพึ่งเลยอ่ะ
ไอชึบ
ลงแน่น
เฮ้ยเกือบ
ไหนแล้วอ่ะนี่ไงยิงไปครับโอ้ย
ไอชึบ
เคนะ
เรียบร้อยไม่โดนครับผมยิงเป้าดีกว่า
ไอชึบ easy easy
ที่บอกว่าเกือบลงข้างทางใช่ไหมตอนแรกพี่ลองไปไหนมา
นี้นะฮะ เขาเป้าว่าผมระยะ60 ล็อก
ชึบ
นี่คือการติดตั้ง
นะครับโคตรไกล
ที่
บ้านนี้เนี่ยมันอยู่ในมอสถัดไปครับผมยังไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ
มามามา ตื้อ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 
ยิงรัวยิงชัวร์นี่ดับไปเลยฮะ โหดจัดคุณผู้ชมอยากโชว์ให้ดูนิดนึงอ่ะ
ตบพร้อมกันเลย เย้
ที่ผมพูดถึงว่าแบบกระสุนไฟกระสุนระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
เย้อะไรไม่รู้
แต่นี่คือติดตั้งมาแบบว่าให้ลูกค้า
เดี๋ยวนะ เอามาให้หมดเลยสมมติว่าผมจะใส่กระสุนไฟใช่ไหมนี่อัน
เย้อะไรไม่รู้ ฮ่าฮ่า
ดูจะรู้เลยว่าจริงๆอ่ะระยะอยู่ของตัวโช้คเนี่ยจะมีขึ้นลงใช่ไหมอันนี้คือขา
นี้ก็จะเป็นลูกไฟนะครับใส่เข้ามาครับผม และเวลาบอกว่าผมยิงหมูเงี้ยอ่ะหมูก็จะติดไฟนั่นเอง
ของจริงตรงเนี้ย หยุดดีนะ
ส่วนกระสุนระเบิดเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบปืนแรงๆหน่อยฮะอย่างเช่นตัวนี้อ่ะ
ไม่ ว่าเวลา จริงเราไม่เจอ ตัว
นี่ครับผม
อันเนี้ยระเบิด
ระเบิดใช่ไหม
เบรกมือไฟโชว์
ยิงไปแบบว่าตรงนู้นแล้วกันนี่เห็นปะเวลายิงเนี่ย
ลูกค้าเนี่ยก่อนหน้าที่จะไฟโชว์เขาก็จะมีเรื่องของเบรกหลุดแล้วก็เกือบล้มข้างทางพอ
มันจะระเบิดแบบปุ้มๆเลยอ่ะโอ้โหโคตรโหดฮะ การลอง test mod นี้ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการสู้กับ raid
อย่าแกล้ง
เสร็จ
นั่นเอง
ลูกค้าก็เหมือนรู้สึกว่าไม่สบายใจก็เลยเข้ามาให้เราเนี่ยแก้ไขเกี่ยวกับเบรกมืออะไรเงี้ยแล้วพอเราไป
เออว่ะแต่ลืมพูดถึงอย่างหนึ่งฮะคือมันจะมีอ่านที่เก็บเสียงด้วยนะครับผมเดี๋ยวลอง test กับปืนกล็อกนี้ละ
อันติ
ดูเนี่ย
กัน
ไอ้มัน
ที่เก็บเสียงเข้าไปนะครับแม็กนิดหน่อยแล้วก็
อั
scope ครับผมซึ่งเวลายิงเนี่ย
นติ ไม่ไหวแล้วอันติ
มันเงียบมากนั่นเองเห็นไหมเสียงมันแบบแค่นี้เองอ่ะ
ซูเปอร์ไซ โน
ยังแจ่มเลยฮะ
โอ้
เอาล่ะแล้วทีนี้เนี่ยเราจะต้องไอ้นี่ใช่ไหม
ยอีกแล้ว
effect Bad Omen นั่นเอง raid แน่จริงก็มาดิครับโอเคมา ทีนี้เนี่ยเราจะได้ลองบูสักทีครับผมเมื่อ
อีกแล้ ว
raid ปะทะกับปืนนะครับมันจะเป็นยังไงสิมาทางไหนกันครับโอ้ยนี่ไงเจอแล้วมาถึงก็ยิงไปก่อนเลยครับผมนี่กระสุนติดไฟนะฮะ โดนไปดิผู้ชม
ตก
ว่ายังไงว่ายังไงเจอปืนยิงไปอ่ะหน้าไม้สู้ไม่ได้เลยใช่ไหมเฮ้ยขอลองอูซี่หน่อยปืนแบบว่าปืนโกนครับ
ผมก็ขอหน่อยละกัน
โคตรรัวคุณผู้ชม วิสาใจจัดเลยฮะมา raid แรกเนี่ยจบไปอย่างไม่ยากเท่าไหร่นะครับผม
เป็นไงครับอันติ
เออแล้วเมื่อกี้เนี่ย AK ของผมมันบอกว่าปัรับเป็นโหมดทีละนัดฮะเอาใหม่ดิตอนนี้
โผล่มาแล้วคร บ โผล่มาแล้วครับ
AK ผมรัวได้แล้วบุกมาทางนั้นเหรอจ๊ะยิงมาดิครับเจ้านี้โอ้โหโคตรรัวคุณผู้ชม
อันติครับอันติ ฮ่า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 
AK ผมมันมาแล้วดูดิวินี่ดีกว่าปืนพกยิงแล้วระเบิดนะครับระเบิดเลย
หุย แม่ ใช่ ฮึ แม่ แม่
หรือว่า
อะไรอ่ะ
snipe ดีนะ headshot ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่
แบ้ อะไรอ่ะ
มาดิครับ headshot ครับผม
เฮ้ มีคนแบบนี้ดูเหมือนจะมีคนไทยเยอะแล้วเนี่ย
shotgun หน่อยไหม shotgun นะครับยัดหน้าไปเลย
มีแต่คนไทย
กระเด็นครับผมโอ้โห
ที่ดูมันอ่ะ
โหดจัดโหดจัด
ไอ้ตอ
ไม่เคยเล่น Minecraft แล้วมันขนาดนี้มาก่อนเลย
ถ้าใคร
ผมอยากลองไอ้นี่บ้างอ่ะ
มาเล่นแบบนี้แล้วเจอคนแกล้งลองใช้วิธีผมนะครับ
ผมมี RPG นะคุณผู้ชม ลองดูหน่อยไหม
ปิดเน็ตแต่อย่าปิดมากไม่งั้นมันจะเป็นแบบมันจะเด้งอะ
RPG ของดาวนะครับ อุ้ยต้องรอใช้ไอ้นั่นดีกว่า Ravager ใช่ปะ ตอนนี้ระหว่างรอเนี่ยก็ snipe ไปก่อนละกันนะครับ
มาครับ
หลับไปซะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะเอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องไปแล้ว
เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
มันทำอะไรอยู่นั้นก็ไม่รู้อ่ะเอาปืนหนักมั้งปะคุณผู้ชม
เนี่ยแบบนี้คนไทยเยอะมาก
นี่ปืนนี้บอกว่า 200 นัดฮะอย่างหนักก็บอกเลยอุ้ยมาแล้วเหรอ Ravager งั้นก็โดน RPG ครับ ระเบิดไปเลยคุณผู้ชม
ตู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 
โอ้โห เรียบร้อยฮะ
ตู
จบ raid แล้วกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านนี้ฮีโร่ที่แบบใช้
ตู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 
RPG ฆ่า Ravager อ่ะคิดว่าไงอ่ะยังจำเลยคุณผู้ชม
ปิด
ถึงเวลาแล้วสินะที่ผมต้องให้คะแนนเนี่ย
easy easy ครับ
ต้องบอกตรงๆนะครับว่าถ้า
easy easy
mod นี้เนี่ยมันไม่ได้ S แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะครับผม mod ที่ดีที่สุดที่เคยเล่นมาเลยเต็ม10ไม่หักฮะอยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันดูนะทั้งระบบบอกว่าปรับแต่งปืนอะไรเงี้ย เหมือนเราไม่ได้อยู่ในเกม Minecraft แล้วอ่ะเหมือนไปอยู่ในวาโลเลยฮะ และสำหรับ mod อย่างต่อไปเนี่ยมันก็มีชื่อว่า
ตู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 
Daku Smoke นั่นเอง
ตู ตู
mod นี้ก็ง่ายๆเลยฮะมีไฟแช็กกับบุหรี่ใช่ไหมแล้วก็คลิกขวาไปครับปึ๊บ
ตู ตูตู ตู ตู ตูตูตู
เต็มปอดครับผม
เลยค่ะเตรียมเคลียร์ค่ะ
โอเคฮะทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบว่า
โทรศัพท์ปิดคอมแล้วรอให้
Tobacco
โอ๊ย
CPU
Explosion
หนู
ดับ
นะ
กำลังถ่ายคลิป
ก่อน
ก็ไม่แน่ใจว่าอาจทำอะไรได้นะครับแต่
อยู่เนี่ ย
ไปไปพอพักได้แล้ว
ว่าอาจจะแบบ วิ่งเร็วนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ไหม
แล้วหนูจะถ่ายคลิปติดได้ตอน
ตอนนี้เนี่ยตรงที่
เอาอกไก่ขึ้น
ไหนฮะ
มีฮะ
ไปพรุ่งนี้ก็อยู่บ้านทั้งวัน
ก็จะเป็นพืชที่มีชื่อว่า tobacco นั่นเอง ถ้าเรามาปลูกแบบ
เฮ้ยอย่าพึ่ง จะรีบทำไมลูกมันยังมีอยู่เลย อย่าพึ่ง มันจะรีบเดินไปปิด CPU ยังไม่ดับเลย เอากด เอาอกไก่ขึ้นไปด้วยแล้วโทรศัพท์ของ
หนูขึ้นไปหนูถ่ายคลิปต่อได้ไหม
เอาแล้วแต่คุณแต่ต้องทำอะไรให้เรียบร้อย
หนูอาบน้ำกับแม่เหมือนเดิม
อาบน้ำ
ไม่งั้นเดี๋ยวท่านไม่งั้นแต่หนูปล่อยไว้แต่มันหายเกมมันออก
มันลังเหลือเกินนะแกน่ะ
แม่บ้านนี้โคตรเก่งเลย ป๋าอกไก่ไว้ตรงไหน ต้องขอโทษ ด้วยนะครับ แต่ว่ามัน เด้งอะต้อง ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่ มา เชื่อมต่ออีกครั้ง มาเร็วๆมาเร็วๆมา อันนี้สวยดีนะเนี่ยมันเป็นตอนมืดเลยอะ มา อัดกันต่อครับอัดกันต่อยาวๆยาวๆ ให้วิธีนั้นแล้วเอาไปใช้ตามนะครับ แต่แค่อย่าเปิดนาน จะปิดนานไม่งั้นมันจะเด้งออกเลยอะ ไอ้วิธีนั้นอะ ก็ไม่แนะนำนะครับแต่ผม เจอมาหลายครั้งแล้วผมก็เลยใช้เพราะว่ามันชอบแกล้ง คน การแกล้งคนไม่ดีนะครับเนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่ดีเลย โดยเฉพาะไอ้นู่นอะมัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ย ผมไม่แน่ใจครับผมปิดเน็ตเอาไว้ก่อน โอ๊ย อะไรเนี่ย อ้าว เราตกมาที่ไหนเนี่ย เกิดไหม ชึบชึบอะชึบ ตรงนี้ผมเซียนนะครับ แต่ถ้าใครไม่เซียนก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันจะยากนิดหน่อย อุ๊ย ใครอยากให้ผม มาทำคลิปเกี่ยวกับเล่นออบบี้อีกใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์มานะครับ อยากให้ผมเล่นแบบนี้อีกพิมพ์มานะครับ มาครับมาครับ ไม่มีคนโปรนะเนี่ย ทำไงดีครับ พูดสิครับมันแกล้งอ่ะ โอ้ย โอ้ยอะไร ไม่ ไอ้บ้ามันจะโอ้ยอะไรมันไม่รู้สึกผิดเลยเหรอ ดูดิ มันบ้ามันเป็นคนไทยหรือมันบ้า อะชะอะชะเอะเอะเอะอะชะอ้า เอ้า โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ ในสุดแล้วก็ผ่านจากนี้มาได้ครับ ชึบชึบ ชึบ มาครับมาครับ ยาวๆครับยาวๆ อ๋อยาวๆครับผู้ชม ยาวๆยาวๆ อันนี้มันให้ไปยังไงอ่ะอ๋อให้ถ่ายกำแพงไปเหรอ อุ้ยเกือบ ชึบ โอ้ย ต้องมาวัดใจใหม่ เออ เออ ดีไอ้นี่กะ ที่ผ่านแบบสบายๆเลยค่ะ ใครคิดว่าผมเล่นเก่งพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไม่ หวังว่าไอ้ตรงนั้นมันจะยังค้างอยู่นะ ถ้าค้างอยู่จะดีมากๆ ผมว่าผมอัดคลิปมาเยอะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่น ผมมาอัดแมปนี้ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ และใครคิดว่าผมเล่นเก่ง คอมเมนต์มาใต้คลิปครับ ขอจบคลิปนี้ไปโดยดีครับ